เธอเธอเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเธออะเป็นเซียนพระยังไงทำไมสักลาย
อ้าวแล้วสักลายมันผิดตรงไหนอะ ก็ฉันชอบสักลายฉันชอบสักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคล มันไม่เกี่ยวนะว่าการที่มีรอยสักแล้วก็ คนที่ไม่มีเนี่ยจะวัดกันได้ว่าใครเป็นคนดีหรือคนไม่ดี มันไม่เกี่ยวกันเลย ผมไม่เคยโดนจับเลยผมไม่เคยติดคุกผมไม่เคยอะไรแต่ผมสักลายผมผิดด้วยเหรอ แล้วคนที่อยู่ในคุกคนที่ไม่ได้สักลายก็เยอะแยะ มันไม่เกี่ยวกันว่า คนสักลายจะต้องติดคุกทุกคนแล้วคนที่ไม่สักลายจะต้องเป็นคนดี มันมันมันไม่ใช่และที่ผมถามครับผมขายผ้าได้เหรอ คนที่เขาซื้อผมเนี่ยต้องดูก่อนเหรอว่าเอาไอ้นี่สักลายหรือเปล่าพอสักลายกูไม่ซื้อดีกว่าอย่างนี้เหรอครับแล้วที่ผมสักเนี่ยผมสักเพราะเพราะความชอบเข้าใจไหมฮะมันเป็นศิลปะ เนี่ยมันก็คือหนังเรื่องนึงอ่ะหนังชื่อเรื่องว่าสคอตอ่ะลองไป search ดูครับหนังสคอตเนี่ยเป็นหนังเกี่ยวกับมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบวัยรุ่นที่แบบ